สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมพาหน้ากากหลายๆตัวมาพบกับทุกท่านครับ หน้ากากในส่วนนี้เป็นหน้ากากล้อเลียนนะครับผมลองดูครับแต่ละตัวนี้ทุกท่านน่าจะรู้จักกันดีนะครับ เริ่มด้วยตัวแรกครับผม นี่เลยครับ ซัดดัมฮุเซนครับผม ใส่เป็นงานแฟนซีใส่ตลกๆถ่ายรูปล้อเลียนก็ได้นะครับผม นี่ครับเป็นยางพารานะครับผมหน้ายาวทีเดียวนะครับด้านหลังก็จะปิดช่วงหัวนะครับ ตัวนี้ซัดดัมฮุเซนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวต่อไปเลยครับ นี่เลยครับมาคู่กันเลยครับคนนี้จะเป็นบิลาเดนนะครับผม ค่อนข้างจะดังทีเดียวนะครับสองท่านนี้นะครับทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับเหมือนกันครับก็จะคุมไปถึงตรงหัวด้านหลังนะครับ ส่วนด้านท้ายทอยก็จะปล่อยว่างไว้นะครับสามารถหายใจได้สะดวกนะครับผม ไปต่อครับ คนนี้ครับ คนนี้เป็นหนึ่งในท่านผู้นำในตำนานเหมือนกันครับไม่ใช่ชาลีแชปปินนะครับคนนี้เป็นท่านอดอล์ฟฮิตเลอร์นั่นเองนะครับผมดูครับหน้าตาขึงขังมากทีเดียวไม่แพ้ตัวจริงเลยทีเดียวนะครับ ดูสังเกตสัญลักษณ์ก็คือหนวดนะครับผม ตัวนี้ก็จะคุมถึงโคนคอเลยทีเดียวนะครับ ครับผมตัวนี้อดอล์ฟฮิตเลอร์ของเรานะครับผม โอเคไปต่อครับ ตัวนี้ทุกคนก็รู้จักเป็นอย่างดีครับตัวนี้ครับ นี่คือคุณโหน่งชาชาชาสามชาของเรานั่นเองนะครับหน้ากากคุณโหน่งจริงๆของเรามีโหน่งเท่งหม่ำ3ตัวเลยนะครับหน้ากาก3ตัวนี้เราทำการขออนุญาตพี่โหน่งพี่เท่งพี่หม่ำเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่วันนี้นี่มีไม่ครบครับขอมาให้ดูของพี่โหน่งก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวอีก2ตัวเดี๋ยวตามมาให้อีกทีนะครับ อันนี้จะคุมมาถึงหัวด้านบนนะครับผม โอเคครับไปต่อครับ สุดท้ายนะครับเป็นการ์ตูนฮิตของเด็กๆนะครับเจ้าซิมสันนั่นเองนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างน่ารักทีเดียวนะครับเด็กๆใส่ได้นะครับผมซิมสันนะครับ ลองดูใกล้ๆนะครับผมนะครับ ตัวนี้จะคุมทั้งหัวเลยนะครับจะอึดอัดนิดนึงแต่ก็พอโอเคอยู่ครับมีตามีจมูกให้หายใจได้สะดวกนะครับผม เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวผมเอาหน้ากากตัวอื่นมาให้ดูอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ